หันหน้ามานี่
เฮ้ย
หันแล้วแขนจะลดถูกไหมเนี่ย
อิรวดี จำพ่อไว้นะลูก ถึงแม้ว่าเจ้า จะเป็นสามัญชน คนธรรมดาแล้ว แต่ความเป็นพ่อเป็นลูกของเรา มันไม่ได้ขาดหายไปไหน มีความสุขหัวเราะให้ดังๆยามใดที่เจ้าทุกข์ ให้นึกถึงพ่อเป็นคนแรก แต่สำหรับมึง ไอ้นรธร พระมหาอุปราชาก็ไม่เอา คนอย่างมึง มันไม่ลืมคำพูด ของไอ้พวกก้นทุกข์ ถอย
กราบเรียนเชิญแขกคนต่อไป
มาแล้วครับสิงหราชลาเช
ใครครับ
แม่คู่สวาจะขาดลอยพี่จะ ไม่ปล่อย น้องไป จะฉุดกาดา มาให้ได้โอยอดดวงใจของพี่ใครขวางหน้า ข้าดะ ชิงตัวอิระวดีเฮ้ยหยุด เฮ้ย อย่านะ
อิรวดี
เฮ้ย
อิรวดี
เฮ้ย
อิรวดีเว้ย ติดตามไป
อะไรวะเนี่ย
อิรวดี
เฮ้ย
อิรวดีลูก
เอาแล้วครับ เจ้าไป
ไป
เฮ้ยตามคน
ตามไปช่วย
ไปช่วยแล้ว
ไปช่วยเราดีเร็ว
นรธาไมเคิลฉุดไปแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่เคลื่อนไหนแล้ว
ใส่แว่นเหมือนไมเคิลแจ็คสัน
ไม่ใช่ ใครวะ เฮ้ย ไปช่วยเราดีเร็ว
มึงรีบไปแล้วว่ามึงจะไปร้อนหน่อยเว้ย
เออ
ทำไม
เป็นไรเนี่ย
ทำไมกูต้องแพ้ให้อิรวดี
โอ้โห
ทำไมกูไม่ชนะสักทีวะ
อะไรวะนอทา คอขาดปากตายขนาดนี้
รู้ดิ
มึงยังคิดถึงเรื่องแพ้เรื่องชนะอยู่อีกเหรอ
ทำไมกูไม่แพ้
กูถามมึงจริงเถอะวะ ทำไมมึงเป็นแบบนี้ เพื่อน ที่เราย่างก้าวเข้ามาอยู่แผ่นดินนี้เนี่ย เรามาในฐานะเชลยศักดิ์ มึงคิดว่าพ่อกับแม่มึงภูมิใจอย่างนั้นเหรอ กูไม่รู้หรอกนะว่ามึงทำแบบนี้เพื่ออะไร แต่ที่รู้ๆเนี่ย คนทั้งแผ่นดินของเรา เขาฝากความหวังความฝันไว้กับมึง แต่มึงก็ทำทุกสิ่งทุกอย่างล้มเหลว นี่อีกอย่างหนึ่งนะเพื่อนนะ กูอยากจะบอกกับมึงนะเว้ย มึงคิดว่าอิรวดีไม่รักมึง และเขาจะถอดยศคืนพ่อกับเขายอมมาแต่งงานกับไอ้คนก้นคุกอย่างมึงได้ยังไง มาสวัยเชียว ทัศนียาผู้หญิงตาดำๆเนี่ย มึงเอาชีวิตนางมาขยี้ขยำเล่นอย่างนั้นเหรอ เพื่อต้องการแก้แค้น และผลสุดท้ายเป็นไง เป็นยังไง โอ้ยสัส อะไรเนี่ยชื่ออะไรวะ ไอ้ อะไรของมึงเนี่ยไอ้ศรีสวัสดิ์ เป่าอะไรโหยหวนขนาดนั้นกูกำลังจะเศร้าเนี่ยเอานิดเดียว นิดเดียวเอาดีๆให้หลักการหน่อย เพื่อน เลขที่ออก
เฮ้ย
เดี๋ยวพรุ่งนี้ซ้อมมึงอะ
เป่ามันหลุดตูด
นรธา กลับมาเป็นคนเดิมสิวะ เพื่อน ทวงทุกสิ่งทุกอย่างกลับคืนมา ทัศนียาเนี่ยเราแก้ไขอะไรไม่ได้แล้วแต่สิ่งที่มึงต้องทำในตอนนี้นั่นคือตามไปช่วยเราดี
ตามไป
แต่ถ้าเกิดว่ามึง ไม่ยอมตามไปช่วยเราดีแล้วก็ มึงกับกูตัดขาดความเป็นเพื่อนกัน
กูด้วย
เป็นเพราะกูเองอะ กูต้องการที่จะเอาชนะจนเกินไป จึงทำให้กูต้องเสียคนรัก แต่สนียาผู้หญิงที่กูรักที่สุด นางทิ้งกูไปแล้ว และคงไม่มีวันที่จะได้เจอกันอีก ถ้าหากว่าที่มึงบอกว่าอิรวดีรักกูจริงๆแล้วก็
ใช่สิ
นี่ก็คงจะเป็นสิ่งสุดท้าย ที่คุณอรธาจะต้องรักษาไว้ให้ได้ กูจะตามไปช่วยอิรวดี กูจะรับผิดชอบทุกสิ่งทุกอย่างด้วยชีวิตกู ที่ถ้ากูไปช่วยนางไม่ทันแล้วก็ กูจะชดใช้ทุกอย่าง ด้วยชีวิตของกูอรธาคนนี้
ดีเพื่อนไป
อิรวดี
มึงไปก่อนเลย
กูมาช่วยเธอแล้วอิรวดี
เอาเฮ้ย
เดี๋ยวกูจะไปช่วยตาคนนั้นเก็บเหล็ก
แล้วเมาขนาดนั้น
อย่าเข้ามา
ปล่อยตัวอิรวดีเลยนะ
ปล่อยได้ไงวะ
ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้นะ
อยู่เฉยๆอย่า
ฉันบอกให้ปล่อย ปล่อยเดี๋ยวนี้
เพราะเธอคือนางในฝันของเรานั้นราเชน
ช่วยด้วย
เราเฝ้าคอยทุกเช้าเย็น
หัวฉุดเมียมีด้วยเหรอ
เฮ้ย
ไม่เคยเห็น
เฮ้ย
เธอ
อนาคตอาจจะเป็นตอนนี้ยังเว้ย
ช่วยฉันด้วย
หลบหลีกไม่ดีกว่า
ช่วยฉัน ด้วยหน่อยละเธอ
ปากดีเหรอ แล้วปากดีเหรอ
ทุเรศปล่อยเดี๋ยวนี้นะ
เราเฝ้าคอย ทุกเช้าเย็น
จูบก็ไม่ทั่ว
ของเปิดประเด็น แย่งยื้อ
ช่วยด้วย
ลงไป
หน่อยละเธอ
เย่
ช่วยฉันด้วย
เรานั้น
เดี๋ยวปาดคอซะนี่
จะเข้าพิธี
อย่าดื้อ
กำลังจะมี ทะเบียน
เฮ้ย
มีสมรสเป็นกฎมนเทียนเราร่วมกันเขียนหนังสือ
ลงไป
งั้นต้องถามคนกลาง
ช่วยด้วย
ว่าน้องนางรักใคร
จากหนึ่งหญิงเป็นสองชาย
เลือกเอา
มันจะมีลายมือหรือ
ปล่อยเรื่องไม่ดีเดี๋ยวนี้
เธอช่วยฉันด้วย
ลงไปอย่าเข้ามานะ
ถ้าไม่ช่วยฉันนะมันฟันฉันแน่เลย
มันแน่นอนอยู่แล้ว คนคนนี้ไม่ปล่อยให้ใครไปง่ายๆแน่นอน
ได้ ปล่อยทำไมวะกำไรชีวิตทั้งนั้น
มีทั้งที่เมียจับได้และจับไม่ได้เยอะมาก
เฮ้ย รีบร้อง มันเลอะเทอะ
ช่วยด้วย
แต่มันก็สายไปแล้ว
ร้องเลย
ช่วยด้วย
ร้องเลย
สิงหราชราเชนทะเลยางทำเป็นเพิงเจ้า
เออ อย่านะ เข้ามานะ
ฉันมาช่วยเธอ
เชลงหญิงชายรักเธอ
นี่
อิรวดี
มาทำดาดา ดึงดื้อ
คนที่จะได้อิรวดี คนนั้นต้องมี ฝีมือ
เธอช่วยฉันด้วย
ถ้ากูอยากได้กูต้องได้ ใครขัดกูฆ่าโอ้ย
อิรวดี
ปล่อย
เกิดความเมา
ปล่อย
หยุดนะเฮ้ย